สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะ ในหัวข้อเงียบถึงคุยกันน้อยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตพลังงานกันนะคะ เป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน พลังงานสามารถสลับข้างกันได้อย่านำคำทำนายไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุด สาม เดือน หก เดือน ปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่า พลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนะคะ เอาล่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสถานการณ์เงียบถึงคุยกันน้อยมาก ขออัปเดตก่อนเลยว่าตอนนี้เป็นยังไงแล้ว เงียบถึงคุยกันน้อยมาก ปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง มีไพ่ชาวพิจิกนะคะ มีไพ่ชาวมีนนะ อืม มันมีความเย็นชาหมางเมิน จริงๆ เออ นะคะ เพราะว่ามัน มันมีความกังวลค่ะ อาจจะเป็นความกังวลในเรื่องของ เอ่อ ระยะทางก็ได้นะคะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ชึบ อ่ะ อาจจะเป็นความกังวลนะคะ ในเรื่องของระยะทางนะคะ หรือว่ากังวลนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง อืม นะ ก็จริงๆก่อนหน้านี้มันมีความสนิทสนม มันมีความผูกพันอะไรกันนะคะ แล้ว แล้วก็มันก็มี มันก็มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ เป็นการหันหลังให้กัน เป็นความห่างเหิน หรือเป็นรักทางไกลนะคะ ที่ทำให้สถานการณ์ดูแบบ เออ ดูมีความกังวลอะ อืม แต่ว่าออมมองว่าน่าจะยังมีความผูกพันกันลึกซึ้งอยู่นะคะ อืม ในบางเคสบางกรณีมีเรื่องราวของแฟนเก่านะคะ เข้ามาเป็นประเด็นนะมีความอึมครึมบรรยากาศอึมครึมยังไงพี่กลนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ เงียบถึงคุยกันน้อยมากๆ ชาวธาตุไฟตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เงียบถึงคุยกันน้อยมาก เขารู้สึกยังไง ดูยังคิดถึงอยู่นะ เขาอาจจะเป็นพวก introvert โลกส่วนตัวสูงนิดนึงนะคะแล้วก็มันก็มีความผูกพันมีความคิดถึงอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ว่า คือเอาจริงๆช่วงที่มีความห่างกัน เขาก็ดูรู้สึกเหงาๆเหมือนกัน อาจจะรู้สึกได้ถึงระยะห่าง รู้สึกได้ถึงรอยร้าว รู้สึกได้ถึง เอ่อ ความหมางเมิน รู้สึกได้ถึง เอ่อ ความเหงาอะไรอย่างเงี้ย มันก็มี แต่ว่าเนื่องจากเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ แล้วก็มีจุดยืนที่ชัดเจน ออมเลยมองว่า เขาน่าจะอยู่ได้อะ กับ กับรอยร้าวนี้อยู่ได้กับระยะห่างนี้อยู่ได้กับความเหงานี้ อืม เป็นความคิดถึงและรู้สึกเหงาค่ะ เป็นความคิดถึงและรู้สึกเหงาแต่อยู่ได้ นะคะ เป็นคนเข้มแข็งอะอยู่ได้อะ เอ่อ แล้วเขาคิดจะทำยังไงต่อไปอะ เขาคิดที่จะทำยังไงต่อไปคะ เงียบถึงคุยกันน้อยมากธาตุไฟ เขาคิดที่จะทำยังไงต่อไป ก็อาจจะนิ่งๆต่อไปเนาะ แต่มันเป็นความนิ่งที่ตัดไม่ได้ขาดนะ คืออย่างที่บอกแหละ เป็นชาว introvert เป็นพวกโลกส่วนตัวสูง เป็นพวกรักอิสระ เอาว่าพลังงานของเขาดูมีความ อิสระสูง เออ นะคะ อืม ออมมองว่าเขาคงจะตั้งหน้าตั้งตาสมมตินะ move on ไปก็ได้ หรือตั้งหน้าตั้งตาไป พัวพันกับการงานอะไรที่จะต้องไปเอาชนะเป้าหมายชีวิตก็ได้ นะคะ มันก็เลยทำให้เขาก็คิดที่จะยังไอ้นี่อยู่นะ ยังแบบ ยัง ยังมีความเงียบๆอยู่ดีอ่ะ อืม เขาก็ยังคิดในเชิงที่จะ เอ่อ ยังมีความเงียบๆอยู่ดี เพราะอะไรเนี่ย แต่เขาตัดคุณไม่ได้หรอกนะ มันเป็นพลังงานของการตัดไม่ขาด เพราะอะไรคนคนนี้เขาถึงจะยังเงียบเงียบห่างห่าง เพราะอะไร คนคนนี้เขาถึงจะยังเงียบเงียบห่างห่างนะคะ มีไพ่เอ่อ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เพราะอะไร อ่ะ สาเหตุหนึ่งพวกคุณบล็อกปิดกั้นอะไรกันไหม นะคะ หรือมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถติดต่อได้ก็ได้ เขางานยุ่ง งานแยะ วุ่นวายนะคะ กับอะไรของเขานะคะ หรือว่าเขากำลังทะเลาะ กับใครบางคนอยู่ เช่น ทะเลาะกับที่บ้าน อ่ะ แฟนตัวจริงก็ได้ หรือพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตาทวดก็ได้ นะคะกำลังพยายามผูกมิตรกับครอบครัวอยู่ช่วงนี้ no contact นะ ฉันยังมาหาเธอไม่ได้ ฉันยังติดพันกับตรงนั้นก็ได้ นะคะ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นเอามองว่าเขาก็คงจะสับสนใจอะ แล้วมันมีภาวะของการ เลือกไม่ได้หรือเปล่า อย่างที่บอกนะ บางคนงานยุ่งใช่ไหม หรือภาระอะไรยุ่งยุ่ง อ่ะ แต่บางคนเนี่ยเหมือนกำลังไปเคลียร์ เรื่องราวทางบ้านเขา นะคะ แต่ในบางคนคือบล็อกปิดกั้นกันอยู่นะคะ ทีนี้ มันก็เป็นไปได้นะที่เขาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดีอะที่เขาเงียบนิ่งไปเนี่ยเขายังยังยังตัดสินใจอะไรไม่ได้บางอย่าง อืม ติดเรื่องอย่างที่บอกเลยอะ การงานการเงินติดเรื่อง ญาติโกโหติกาพ่อแม่พี่น้องติดเรื่องแฟนตัวจริงอะไรสักอย่างนึงค่ะ อืม เหมือนกับเขาจะบอกว่าช่วงนี้ no contact หน่อยนะ อย่างเงี้ย นะคะ ทำไมเขาถึงยังนิ่งๆเงียบๆ ช่วงนี้ no no contact ก่อนนะ ฉันกำลัง ไปมุ่งหน้า ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ค่ะ อืม แล้วเขาจะกลับมาหาคุณไหม แล้วเขาจะกลับมาหาชาวธาตุไฟไหม เขาที่เงียบหรือคุยกันน้อยมากๆเนี่ย จะกลับมาหาชาวธาตุไฟไหม มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ดูเขาจะยังเก็บเนื้อเก็บตัวดู safe zone จังเลยนะ ตั้งแต่แรกแล้วออมว่าเขา introvert เขารักอิสระ เขางานยุ่งงานแยะวุ่นวายกับอะไรไม่รู้นะคะ no contact ก่อนนะอะไรเงี้ย แล้วพอถามว่าจะ แล้วเขาจะกลับมาไหมจะติดต่อกลับมามาไหมเขาดูแบบ ยังมี safe zone อยู่เลยอะ อันที่จริงเหมือนเขาก็ยังรักแล้วก็รอคอยคุณ แต่ด้วยความที่เขายังคงต้องทำหน้าที่ของเขาต่อไปอะ เออ ยังต้อง go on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  ไปข้างหน้า โดยที่ก็จะมี safe zone น่ะ บางทีเขาอาจจะยังเสียใจเสียความรู้สึกอะไรกันอยู่กับคุณก็ได้นะ มันเลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานในเชิงแบบรักตัวเอง ปกป้องตัวเอง มี safe zone อืม คำตอบก็คือน่าจะยังไม่ได้มีแบบการกลับมา ยังไม่ได้มีอะไรที่จะดูแบบว่า ให้กระชุ่มกระชวยอ่ะ มันมีเป็นเพียงแค่ความคิดถึงความผูกพัน ที่ยังมีอยู่ ยังตัดไม่ขาดอยู่ แล้วเขาจะทักมาไหม เขาจะทักทายพูดคุยชาวธาตุไฟไหม เขาจะทักทายพูดคุย มาไหม อ่ะ อาจจะมีอยู่ ถ้าเกิดว่าทักทายพูดคุยอาจจะมีอยู่นะคะ บางครั้งเขามีเรื่องอะไรไม่สบายใจมาเล่ามามาคุยกับคุณ อืม หรือว่าบางทีเขาอาจจะแบบมีของขวัญของฝากในวันพิเศษ อืม เช่นอะไร วันเกิด วันปีใหม่ อ่ะ วันสงกรานต์ วันพระไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ในวันพิเศษ โอกาสพิเศษ นะคะ เขาคงจะเออมา say hi say hello อะไรอย่างเงี้ย มีการทักทาย หรือบางทีเขามีเรื่องราวไม่สบายใจมา เออ ก็เลยมาคุยกับคุณ ออมมองว่าต่อให้เขานะคะ เงียบหรือคุยกับคุณน้อยมากๆไปเนี่ย ออมยังมองเห็นว่าเขาอะยังรู้สึกได้ค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีค่าสำหรับเขาอยู่นะ อืม คุณยังคงเป็นสิ่งมีค่าที่ ในโอกาสสำคัญหรืออะไรเขาจะมานะ อืม เขาจะมาคุยมาทักทายมา say hi say hello นะคะ อืม เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาจะทักมาไหมล่ะเนี่ย ทักนะ ทักมาอยู่ค่ะ อืม ทักมาอยู่ แต่ต้องบอกตรงๆว่าคนคนนี้เขาจะค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็จะทำอะไรตามเหตุตามผลของตัวเองตามความคิดของตัวเอง จะไม่ จะไม่ใช่คนที่แบบโรแมนติก จะไม่ใช่คนที่มานั่งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอ่ะ อืม พูดคุยก็ต่อเมื่อเออมันมีอะไรจำเป็นนะคะ โอกาสพิเศษโอกาสสำคัญหรือมีเรื่องเราไม่สบายใจอะไรก็เออมาคุยกับคุณ เขาอาจจะมองเห็นว่าคุณเป็น เป็น เป็นคนที่มีคุณค่านะคะ ที่ ที่เข้าใจเขานะคะ ที่จะอยู่ในวันที่เขาอาจจะมีเรื่องเราไม่สบายใจอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ อืม อ่ะ อย่างน้อยก็จะยังมีการทักนะ งั้นมาดูแนวโน้มเลยดีกว่าค่ะ เงียบหรือคุยกันน้อยมากๆของชาวธาตุไฟ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ อันแนวโน้มนะจ๊ะ มีไพ่ชาวเมถุนนะคะ แนวโน้มหรอ ก็คงจะแบบว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ อืม เพราะว่ามันเป็นพลังงานในเชิงแบบ เป็นการประคับประคองความสุขของใครของมันหรือเปล่า เช่น เขาก็ไปประคับประคองความสุขของเขา คู่ของเขาก็ได้อะสมมุตินะ คุณก็อาจจะประคับประคองความสุขฝั่งคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณทั้งคู่ก็เลยออกแนวจะแบบว่า พึงพอใจนะที่ยังได้เฝ้ามองดูกันอยู่ห่างๆแบบนี้ ด้วยความคิดถึง ด้วยความที่มันยังผูกพันกัน อืม เพราะฉะนั้นแล้วความสัมพันธ์นี้ต้องบอกตรงๆนะคะว่ามันจะช้ามากมาก ซึ่งออมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีไพ่เดทขึ้นมาตั้งแต่ต้น ออมไม่รู้พวกคุณนะจริงๆเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันแล้วหรือยังด้วยไง ถ้าเลิกกันแล้วมันก็คงเฝ้ามองกันอยู่ห่างๆเฉยๆอะ เออ ก็แค่คิดถึงยังรู้สึกได้ว่า เออ ก็ดีเนาะ เราก็ยังผูกพันกันนะ เออ แต่ว่าต่างคนต่างแยกแยะไปมีความสุขของตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่ได้เลิกลาหย่าร้างเนี่ย ออมรู้สึกว่าเขาคงไปวุ่นวายกับอะไรของเขาอะนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คงยังพึงพอใจที่ เออ จะยังได้ไปต่อแบบช้าๆมากอะ คืออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะ มีอะไรก็ทักทายหากันทีนึงนะคะ แนวโน้มจะยังเป็นแบบ พึงพอใจที่ได้อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆกันคิดถึงกันอยู่อย่างนี้นะคะ ประคับประคองกันไปแบบนี้ในฐานะอะไรได้บ้าง ในฐานะคู่รัก อ่ะ ในฐานะรักทางเลือก อ่ะ ในฐานะ partner คู่หูหุ้นส่วน ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ โอเค ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุไฟ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ฝากกดปุ่ม Super Thanks ให้ออมด้วยนะ เป็นการเอ่อให้เป็นเป็นกำลังใจให้ออมอะนะคะสำหรับปุ่ม Super Thanks เหมือนให้ทิป แต่ถ้าใครสะดวกที่จะให้ทิปเป็นการสนับสนุนช่องโอนมาได้ที่เบอร์บัญชีนะคะ แปะไว้ให้แล้วที่ description นี้นะคะ แล้วก็จะแจ้งสลิปหรือไม่แจ้งสลิปแล้วแต่เลยนะคะ ก็มี ไลน์ แอดไลน์แล้วก็แปะสลิปมาก็ได้นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยสำหรับทุกๆการสนับสนุนกันทุกช่องทางนะคะ วันนี้ออมลาชาวธาตุไฟไปก่อนละจ้า บ๊ายบาย